Alchemy of Souls 2 ทำสถิติเรตติ้งสูงในวันขึ้นปีใหม่ ซีรีส์ดัง Alchemy of Souls ภาค 2 กำลังจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้ว ในตอนล่าสุดสามารถทำเรตติ้งสร้างสถิติสูงสุดนับตั้งแต่ออนแอร์เป็นที่เรียบร้อย อ้างจากเน็ตซึงโคเรีย ตอนล่าสุดของ Alchemy of Souls ภาค 2 EP ที่ 8 ที่ออกอากาศเมื่อคืนวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2023 สามารถทำเรตติ้งเฉลี่ยทั่วประเทศที่ 8.605% คิดเทียบเป็นจำนวนผู้ชมในเกาหลีใต้สูงสุด 2.054 ล้านคน ซึ่งนับเป็นตัวเลขเรตติ้งสูงที่สุดของภาค 2 หลังจากที่ออนแอร์มา 8 ตอน ในขณะที่ Red Balloon ซึ่งนำแสดงโดยนางเอกสาวซอจีฮเย ออกอากาศทางทีวีโชซันยังทำลายสถิติเรตติ้งสูงสุดด้วยคะแนน 7.032% ผลงานส่วนตัวของละครเรื่องนี้ก่อนหน้านี้คือ 6.1% ที่ทำได้ในตอนที่ 4